พี่น้องอสมเอ้ย พี่น้องอสมเอ้ย สู้กันลูก พี่น้องอสม สู้สู้ ขายังไม่ยกมือเลยพี่น้องอสม สู้สู้ ค้างไว้ไหนครับกำลังถ่ายรูป
โอกาสนี้ครับ เอาใหม่เอาใหม่ สาม เอาใหม่อีกไม่ได้หนึ่งสองสาม
ชาวอสมเราสู้มานานแล้วครับ
พูดจนเสียงลำโพงแตก ครับเพราะว่า แนะนำอีกครั้งนะครับสทเขต3นะครับใจสิทธิ์สุคนธรัตน์นะครับสทแยมนะครับสทจุลีรัตน์ปุตตโยธีนะครับ ปรีดาสุภโนดมนะครับ แล้วก็กิติบดีปราบภัยครับ รพัฒน์วัฒน์แสงป่าน้อยมาจากเขต2นะครับ แล้วก็ที่ปรึกษาของเรานะครับไพบูลย์ พุทธนาเวศนะครับ แล้วก็ท่านผอ.สายชนมือขุนต้นนะครับ แล้วก็หัวหน้ากลุ่มงานป้องกันนะป้องกันโรคควบคุมโรคนะครับหัวหน้าตุ้มนะครับรัฐมนตรีสุขนะครับผม นะครับอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ผมนะครับไกรศรีหวังธนาประเสริฐนะครับ
สามัคคี ปีในอุดมการณ์ พี่น้องอสมเอ้ย พี่น้องอสมเอ้ย สู้กันลูก พี่น้องอสม สู้สู้ ขายังไม่ยกมือ